เดวิด ออนสตีนรายงานว่าดาร์วิน นูนเยส อาจจะต้องกลายเป็นผู้เสียสละเพื่อให้ทีมได้ไปต่อ หลังมีรายงานว่าสโมสรนิวคาสเซิลนั้นพร้อมทุ่มเงิน ห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวหัวหอกหงแดงรายนี้ไปร่วมทัพ และถ้าหากการย้ายทีมในครั้งนี้เกิดขึ้นได้จริงแล้วแล้วก็ นั่นก็จะทำให้นิวคาสเซิลน่าจะยอมที่จะปล่อยตัวอเล็กซานเดอร์ อิซักให้กับลิเวอร์พูล โดยในตอนนี้ทางนิวคาสเซิลน่าจะพอทราบแล้วว่าเบนจามินเซสโกศูนย์หน้าทีมกระทิงแดงที่พวกเขาหมายตาไว้นั้น น่าจะเลือกย้ายไปค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่า ซึ่งนั่นทำให้นิวคาสเซิลจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ และดาร์วินนูนเยสนั้นก็มีข่าวมาตลอดว่ากำลังจะถูกขาย ซึ่งนั่นทำให้นิวคาสเซิลเล็งเห็นโอกาสในดีลการย้ายทีมครั้งนี้ ดังนั้นดีลนี้คงต้องจับตาให้ดีๆ เพราะมีโอกาสสูงที่นูนเยสจะย้ายสลับขั้วกับอิแซ็กถ้าหากลิเวอร์พูลยอมปล่อยตัวในราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งถือเป็นการลดราคาลงมาจาก เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ที่ตั้งราคาขายเอาไว้ในตอนแรก